กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์ และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่านและคนที่ท่านรักครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม โดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ มีดาวพระพุธนะเป็นดาววาสนา ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนครับ ช่วงนี้ดาววาสนาถือว่าดีและโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งนะครับ เรียกว่ามาตรฐานดวงราชาโชคนะครับ มหาจักรแล้วก็อุชวิราชถือว่าดีสามชั้นสามเท่าเลยครับ วาสนายังคงดีเด่นนะครับ แต่การสถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ หมายถึงว่าได้เกี่ยวข้องกับเรื่องยากในชีวิตนะครับ แต่คุณเข้าไปแล้วหยิบจับคุณแก้ไขปัญหาได้หมดนะครับ กินงานการใดเรื่องของหน้าที่การงานก็ดี มีอุปสรรคทดสอบอยู่บ้างขั้นต้นนะครับ แต่คุณผ่านไปได้มีความก้าวหน้าความสำเร็จด้วยนะครับ ราชาโชคยังหมายถึงว่ามีคนนิยมมีคนให้ความร่วมมือช่วยเหลือครับ การใช้ชีวิตในครอบครัวนะครับ ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะครับ และยังหมายความรวมถึงว่าช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์ที่สุขภาพร่างกายจะดีขึ้นด้วยนะครับ ทางนี้ครับมีดาวพระอังคารครับ ดาวจุเรือนการสังคมครับ ช่วงตลอดเดือนนี้นะครับ สถิตกุมลัคนาคุณอยู่นะครับ ดวงเข้มแข็งที่เรียกว่าดวงมหาจักรนะครับ ถือว่าวาสนาเรื่องของการสังคม การใช้ชีวิตในครอบครัวโดยรวมคุณดีอยู่แล้วนะครับ มีเรื่องของการสื่อสารกันที่ดีครับ มีเครือข่าย connection ที่ดี หรือว่าทุกการเดินทางคุณก็มักมีโชคมีชัยมีความสำเร็จนะครับ เพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวจุลมรณะนะครับ เป็นความหมายในทางที่ดีครับ หมายถึงว่าเรื่องของการเดินทางไกลติดต่อประสานงานทางไกล คุณมักจะทำได้ดี ทำแล้วสำเร็จสูงนะครับ มีเกณฑ์จะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์เป็นเงินกลุ่มก้อน หรือว่าเป็นเรื่องของมรดกทรัพย์สิน คุณมีโอกาสได้รับผลประโยชน์นั้นด้วยนะครับ ต่อมา ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ ดาววาสนาคุณย้ายราศีนะครับ มาครองเป็นเกษตราธิบดี แล้วก็ดวงอุดมหาอุดนะครับ วาสนายังคงดีต่อเนื่อง แล้วก็ดีแบบยิ่งขึ้นไปเลยนะครับ นับจากนี้ไปตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ จนถึง สิบห้า ตุลาคมนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์วาสนาดีที่สุดใน สิบสอง ราศีแล้วนะครับ หยิบจับอะไรนะ มีโอกาสราบรื่นแล้วก็สำเร็จสูงทุกเรื่องเลยนะครับ ดวงเปิดดาวเปิดแล้วนะครับ ผลรออยู่แล้วอยู่ที่ตัวเราเองครับ จะหยิบจับริเริ่มเมื่อไหร่ คิดอย่างเดียวไม่พอครับ ถ้าหยิบจับริเริ่ม คุณก็มีโอกาสก้าวหน้า ความสำเร็จเป็นของคุณครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีกันครับ คุณมีดาวพระพุธนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนการงานครับ เดือนนี้ช่วงที่หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานถือว่า ตำแหน่งดาวอยู่เรือนวินาศนะครับ คืองานมีแก้นะครับ มี ต้องทดสอบมีอุปสรรคทำให้คุณต้องแก้ไขปัญหานะครับ แล้วคุณจะเก่งขึ้น คุณจะแกร่งขึ้นครับ เพราะว่าดาวตำแหน่งดาวเรียกว่าดวงมหาจักรราชาโชคนะครับ อุจจวิราชด้วย ภาพรวมงานภาพรวมงานบริษัทองค์กรยังมีคนสนับสนุนช่วยเหลือคุณดีครับ มีเพื่อนที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดี รวมถึงการมีผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายที่ดีครับ ส่งเสริมนะครับ เรื่องของการงานคุณอย่างดียิ่งยิ่งนะครับ อุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามาแล้วคุณผ่านไปได้ ความก้าวหน้าความสำเร็จมีครับ ช่วงที่หนึ่งถึงเจ็ดนะครับ ช่วงนี้ดาวช่วงการงานจะจรเท่ากับโลกครับ คือ ในช่วงที่หนึ่งถึงเจ็ดนี้มักจะต้องใช้เวลาใช้ความอดทนเป็นพิเศษนะครับ แต่นับจาก วันที่เจ็ด กันยายนเป็นต้นไปนะครับ เรื่องของดาววาสนาคุณจะดีกลับมาฟื้นแล้วนะครับ และนับจาก ยี่สิบเอ็ด กันยายนเป็นต้นไปดาวจะ จรเร็วขึ้นด้วยเรื่องของโอกาสความก้าวหน้าของคุณจะมีมากๆเลยนะครับ นับจาก ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ จนถึงหกตุลาคมนะครับ แล้วก็ดูที่ดาวพระอังคารครับ เจ้าเรือนการสังคมของคุณครับ ยังกุมลัคนาคุณอยู่นะครับ ถือว่าดีอยู่แล้วครับ เรื่องของการทำงานบริษัทองค์กรนะครับ มีการติดต่อสื่อสารที่ดีนะ มีเครือข่าย connection ที่ดีครับ ท่านใดทำมาค้าขายนะครับ ภาพรวม งานช่วงนี้การทำมาค้าขายถือว่าดีอยู่แล้วครับ เพียงแต่ต้องดูแลเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายให้เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าดาวอยู่ที่เรือนวินาศหมายถึงว่า ถ้าเป็นการติดต่อสื่อสารหรือว่าเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ก็ต้องให้รอบคอบนิดนึงครับ ถ้าผิดพลาดมาอาจมีเกณฑ์เสี่ยงเรื่องของตัวเงินด้วยนะครับ ทีนี้ดาวพระเสาร์ครับ เรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่ก็ยังถือว่าตำแหน่งดีนะครับ อยู่ที่เรือนอริ แต่เป็นเกษตรครับ คืองานใหม่ธุรกิจใหม่ก็หยิบจับเริ่มได้ เพียงแต่ ช่วงต้นอาจจะมีอุปสรรคทดสอบอยู่บ้างครับ แต่มีความสำเร็จหรือว่าความก้าวหน้าในระยะยาวได้ครับ ท่านใดที่ว่างงานก็มีโอกาสนะครับ เรื่องของงานให้ทำช่องทางอาชีพให้เลือกนะครับ อาจจะเป็นงานที่อาจจะ มีการแข่งขันสูงอยู่พอสมควรนะครับ แต่คุณมีโอกาสเป็นผู้ชนะได้ครับ เรื่องของการสอบแข่งขันหรือว่าการสมัครงานคุณมีโอกาสได้รับตัวเลือกครับ การทำงานบริษัทองค์กรนะครับ หรือว่ามีผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายของคุณ ภาพรวมก็ยังช่วยเหลือคุณดีครับ มี ดวงราชโชคนะหมายถึงว่าให้ความช่วยเหลือภาพรวมอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องของสิทธิพิเศษ หรือว่าผลประโยชน์ ค่าตอบแทนพิเศษด้วยนะครับ ทั้งนี้ครับดาวพระอาทิตย์นะครับในช่วง วันที่ สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปนะครับ จะย้ายราศีมากุมลัคนานะครับ แต่ตำแหน่งเข้มแข็งที่เรียกว่าองค์เกณฑ์นะครับ คือช่วงนี้นะครับคุณจะได้เกี่ยวข้องกับงานเก่าๆหรือว่างานยากๆนะครับ ใครทำงานบริษัทองค์กรเนี่ยอาจจะมีงานให้ต้องแก้ไขนะครับ เพิ่มเติมในส่วนของเพื่อนร่วมงานก็ได้นะครับ หรือว่าภาพรวมงานใหญ่ ของบริษัทองค์กรเนี่ยคุณ ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องครับแต่คุณทำได้นะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้นะครับถ้าคุณทำแล้วคุณก็มี ความก้าวหน้าและก็ความสำเร็จนะครับ ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์จะย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่เรือนวินาศครับเป็นดาวเจริญสุภาของคุณนะครับนับจาก ยี่สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปเนี่ย ใครทำงานบริษัทองค์กรขอให้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยต้องพยายามใส่ใจเรื่องของหัวหน้าเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาให้มากครับบางครั้งอาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจนะครับทำให้ ความไม่เข้าใจเกิดขึ้นเรื่องของการทำงานนะครับมีผลเรื่องของความดีความชอบของเราได้นะครับใครทำมาค้าขายก็พยายามสื่อสารกับลูกค้าให้ดีครับกลุ่มของลูกค้าประจำนะครับพยายามรักษาฐานลูกค้าหรือว่าจัดโปรโมชั่นนะครับไว้นะครับ ท่านี้ครับดูที่ดาวพระจันทร์นะครับดาวเจ้าเรือนลาภะลาภผลของคุณนะครับ วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ครับถือว่าช่วงนี้ถ้ามีโชคลาภลาภผลเป็นตัวเงินเข้ามามักจะเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะครับ หรือว่าเป็นรายได้จากการทำมาค้าขายหยิบจับเงินก้อนช่วงนี้ก็ต้องดูแลเรื่องของความถูกต้องนะครับจำนวนเงินครับอาจจะผิดพลาดได้ครับเรื่องของจำนวนเงินตัวเลขครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีกันย์ต้องการเสริมดวงทางด้านการงานครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายหกบาท เลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีกันครับคุณมีดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับการทำมาหารายได้ช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนครับช่วงนี้ดาวยังคงตำแหน่งดีนะครับเรียกว่าดวงราชาโชคแล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์เกณฑ์อุดมสมบูรณ์ของคุณด้วยนะครับสถิตอยู่ที่เรือนลาภะเรื่องของโชคลาภลาภผลด้วยถือว่าการทำมาหารายได้การเงินช่วงนี้ถือว่าดีมากนะครับเพียงแต่ช่วงนี้ดาวพระศุกร์จะจรถอยหลังครับหมายความว่าการเงินอาจจะต้องใช้เวลารอคอยนะครับท่านใดที่ทำมาค้าขายนะครับก็แนะนำว่าพยายามขายเป็นเงินสดนะครับถ้าขายเป็นเงินเชื่อนะมันจะทำให้เราเหน็ดเหนื่อยใจเรื่องของบริหารหรือว่าการหมุนเงินนะครับจะมีปัญหาได้แต่เรื่องของยอดขายได้ดีอยู่แล้วนะครับก็วางแผนให้ดีครับเรื่องของ บัญชีรับจ่ายแค่นั้นครับถ้าใดทำงานบริษัทองค์กรมีเงินเดือนอยู่แล้วเงินประจำช่วงนี้ก็บริหารให้ดีครับรายได้ภาพรวมยังคงดีนะครับก็พยายามรักตัวเองให้มากครับถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินครับหยิบยืมเงิน ก็แนะนำว่า รักตัวเองครับมีเกณฑ์ให้ไปแล้วก็เสียทั้งเงินแล้วก็เสียทั้งมิตรภาพครับ ต่อมา ยี่สิบแปด กันยายนครับดาวพระศุกร์จะจรขึ้นหน้าแล้วครับไปข้างหน้าแล้วนะครับ แต่อยู่ที่เรือนวินาศครับโดยเฉพาะ เป็นดาวพระศุกร์ด้วยนะครับชัดเจนว่าเรื่องของบริหารจัดการทรัพย์สินการเงินช่วงนี้ต้องใส่ใจระมัดระวังรอบคอบให้มากครับการเงินนับจาก ยี่สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปเนี่ย ต้องระมัดระวังรายจ่ายที่มันมากกว่าปกติครับรายจ่ายเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองนะครับรายจ่ายเกี่ยวกับอาหารการกินที่อาจจะทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยได้ครับระมัดระวังนะครับของหวานของมันหรือว่ากลุ่มของเครื่องดองของเมาครับ เลี่ยงได้เลี่ยงแล้วก็ลดไปเลยนะครับจะได้รักษาสุขภาพแล้วก็ระวังเรื่องของ การเดินทางไกลด้วยนะครับต้องดูแลใส่ใจกฎวินัยจราจรดูแลยวดยานพาหนะให้ดีครับจะได้มีเกณฑ์ซ่อมแซมปรับปรุงก็ต้องทำนะครับจะทำให้เราเดินทางปลอดภัยนะครับทางนี้ภาพรวมการทำมาหารายได้ดีนะครับมีแต่ระวังรายจ่ายในช่วงปลายเดือนครับ โดยในเดือนกันยายนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีกันย์ต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบห้าบาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีกันครับมีดาวพฤหัสบดีครับเจ้าเรือนคู่ครองนะครับช่วงนี้ยังครองตำแหน่งที่ดีครับเรียกว่าดวงราชาโชคนะครับแล้วก็ดวง อยู่ที่เรือนวินาศอยู่ที่เรือนมรณะก็จริงนะครับแต่ดาวเป็นราชาโชคครับก็ถือว่าความรักท่านไหนที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีเวลาไม่ค่อยตรงกันบ้างครับแต่ถือว่าดูแลใส่ใจนะครับเป็นห่วงเป็นใยพยายามประคับประคองกันดีด้วยนะครับดาวพระศุกร์แดงดาวแห่งความรักด้วยก็ยังเป็นโชคลาภลาภผลให้กับคุณนะครับก็คือความรักก็ถือว่าใส่ใจกันมากขึ้นแล้วก็ดวงยังสมพงษ์ส่งเสริมเรื่องของความสุขในบ้านแล้วก็การมีโชคมีลาภให้กับคุณด้วยนะครับถือว่าความรักก็ต้อง ใส่ใจกันให้มากขึ้นแล้วก็ประคับประคองก็ถือว่าเป็นความรักที่ดียิ่งขึ้นไปได้นะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีกันย์ผู้ที่ยังโสดนะครับดูที่ดาวรักใหม่แล้วก็ดาวพระศุกร์ครับ ช่วงนี้ดาวแห่งรักใหม่ก็ถือว่าตำแหน่งดีก็จริงครับแต่อยู่ที่เรือนอริแล้วก็จรถอยหลังครับมองว่า ถ้ามีคนเข้ามาพูดคุยช่วงนี้ก็คุยได้ครับแต่ต้องดูใจกันยาวๆนะครับช่วงต้นอาจจะ ต้องปรับความคิดความเห็นให้ตรงกันบ้างครับเรื่องของ การเงินเรื่องของการทำมาหารายได้อาจจะ ต้องคุยกันนะครับ แล้วก็ดาวแห่งรักใหม่ช่วงนี้คุณถือว่าวาสนาดีนะครับ เรื่องของดาวพระศุกร์ก็มีเสน่ห์มากครับคุณจะมีคนเข้ามาถูกอกถูกใจครับคุยกับคุณได้ เพียงแต่ในช่วงที่หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยถือว่ารักเปิดแล้วนะครับ แต่นับจากยี่สิบแปดกันยายนเป็นต้นไปเนี่ยก็ต้องดูใจกันให้เป็นพิเศษครับถ้าเข้ามาพูดคุยนะครับเรื่องของการลงทุนนะครับชวนลงทุนก็ต้องระมัดระวังครับถ้าเป็นเรื่องของตัวเงินแล้วอาจจะเสี่ยงเรื่องของการถูกหลอกหรือว่าถูกโกงเงินได้นะครับ พูดง่ายๆถ้าดูใจก็ดูใจช่วงที่หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ดครับถ้าเข้ามาช่วงนี้ถือว่าคุยใจเปิดใจคุยกันได้ครับ โดยในเดือนกันยายนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีกันย์ต้องการเสริมดวงทางด้านความรักครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย สิบห้า บาท เลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ คุณมีดาวพระจันทร์นะครับ เป็นดาวช่วยเรือนลาภะเรื่องของโชคลาภลาภผลลาภลอยนะครับ ช่วงวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ ดาวพระจันทร์ ย้ายเข้ามายกสถิตอยู่ที่เรือนปัตตานีครับ ช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณนะครับ ก็คือเลขเกี่ยวกับแฟน เลขเกี่ยวกับคนรัก เลขเกี่ยวกับหุ้นส่วนหรือว่าเลขวันเกิด เลขปีเกิด หรือเลขอายุของแฟนคุณนั่นแหละครับ หรือท่านใดที่โสดก็ดูเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองครับ เลขวันเกิดปีเกิด หรือเลขอายุของคุณครับ หรือเลขห้าครับ ต่อมาช่วงวันที่ สิบหก กันยายนครับ ดาวพระจันทร์นะครับ ย้ายราศียกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนวาสนาคุณนะครับ ครองตำแหน่งราชาโชคครับ ช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณนะครับ ก็คือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองครับ เลขวันเกิดปีเกิดเลขอายุของคุณ หรือเลขท้าย สิบสาม หลักของคุณนั่นแหละครับ หรือเลขสี่ครับ โดย ในเดือนนี้ครับ ดาวที่ให้คุณท่านโชควาสนานะครับ วันที่หนึ่งกันยายนครับ ดาวเด่น ดาวพฤหัสบดี หรือเลขห้า ดาวรอง ดาวพระราหู หรือเลขแปดครับ ต่อมา สิบหก กันยายนครับ ช่วงนี้ดาวให้คุณท่านโชควาสนา ดาวเด่น ดาวมฤตยู หรือเลขศูนย์ แล้วก็ดาวรองครับ ดาวพระศุกร์ หรือเลขหกครับ โดยในเดือนกันยายนนี้ครับ หากชาวลัคนาราศีกันย์ต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย สิบห้า บาท เลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ
ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ